ในปี สองพันสี่ ผู้ชายคนหนึ่งได้รับรางวัลอิกโนเบลสาขาสันติภาพ ไม่ใช่เพราะว่าเขาหยุดสงคราม แต่เขาทำให้ผู้คนต่างอดทนฟังกันมากขึ้น ด้วยสิ่งที่เรียกว่า karaoke karaoke คือหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ทางวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงผู้คนต่างภาษาเข้าด้วยกัน ด้วยแนวคิดง่ายๆ เสียงบรรเลง บวกเสียงร้องจากผู้ฟัง จุดเริ่มต้นมาจากคุณ Daisuke Inoue นักดนตรีชาวญี่ปุ่น เขาได้คิดค้นกล่อง karaoke ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพื่อให้ลูกค้าสามารถร้องเพลงได้โดยไม่ต้องการวงดนตรี ซึ่งด้วยแนวคิดอันเรียบง่ายแต่ทรงพลังอันนี้ มันจึงได้แพร่กระจายไปทั่วโลก และกลายเป็นพิธีกรรมร่วมสมัย ที่ผสมผสานความกล้า ความเฮฮา และวัฒนธรรมร่วมวงของผู้คน แม้คุณ Daisuke จะคิดค้น karaoke แต่เขาไม่ได้จดสิทธิบัตร ผลคือรายได้จากนวัตกรรมของเขาตกไปเป็นของนักธุรกิจคนอื่น ที่มองเห็นโอกาส เช่น โรเบโต เดลโรซาริโอ จากฟิลิปปินส์ ที่ได้ยื่นจดสิทธิบัตรในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งนี่จึงกลายเป็นตัวอย่างชัดเจนของการที่นวัตกรรมไม่มีความหมายหากขาดกลไกการปกป้องสิทธิ ในอีกด้านหนึ่ง karaoke จึงไม่ใช่แค่เรื่องของดนตรี แต่มันคือบทเรียนแห่งความอดทน การร้องเพลงของเราเพื่อนพ้องที่เสียงเพี้ยนอาจฟังในตอนแรกอาจจะยาก แต่ก็ทำให้เราเรียนรู้ที่จะฟังคนอื่นอย่างเข้าใจ ซึ่งในปี สองพันสี่ คุณ Daisuke ได้รับรางวัลอิกโนเบลสาขาสันติภาพ ด้วยเหตุผลว่าเขาคือผู้คิดค้นวิธีการให้มนุษย์อดทนฟังกันมากขึ้น และนี่คือสาระสำคัญที่วัฒนธรรมได้มอบให้กับการเมือง ความอดทนต่อความต่างคือรากฐานสำคัญของประชาธิปไตย karaoke จึงไม่ใช่แค่เครื่องเล่น แต่คือบทเรียนทางวัฒนธรรมที่สอนให้เรารู้จักแบ่งปันเวทีฟังผู้อื่น และมองคุณค่าของความคิดสร้างสรรค์ก่อนใครจะคว้ามันไป หากสนใจบทความเต็มๆสามารถอ่านต่อได้ที่มติชนสุดสัปดาห์